แล้วเขามีเงินอยู่เป็นแสนแล้วเขาก็สามารถปิดบัญชีแล้วก็โอนไปบัญชีอื่นซึ่งเราก็ไม่สามารถตามได้นอกจากต้องให้ทางตำรวจเป็นคนจัดการ ซึ่งเราเข้าใจว่าคนคนอื่นก็ที่เคยโดนหลอกหรือกำลังจะโดนหลอกถ้าเกิดว่ายังจับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เขาก็ยังหลอกไปเรื่อยๆ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวหน้าเว็บพันทิปตลาดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการขายบัตรคอนเสิร์ตเลดี้กาก้าอย่างคึกคักโดยมีทั้งขายราคาต่ำกว่าและมากกว่าราคาที่แท้จริงค่ะ
ไม่จริงอ๋อมีที่กอง
น้องการทำงานด้วย
แสดงต่างๆทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็พบว่า ถูก ซื้อแล้วไม่ได้บัตรนะครับก็คือถูกทาง เนี่ยชุติมาเรืองทิพย์เนี่ยเป็นผู้เปิดเว็บไซต์ดังกล่าว ประมาณถ้าเราเช็คแล้วก็ประมาณทั้งหมด สิบห้าถึงสิบหก คอนเสิร์ตใช่ไหมเฉพาะคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะครับส่วนยอดเงินเนี่ยเรากำลังจะตรวจสอบย้อนหลังเนื่องจากคืนนี้ก็ธนาคารก็ปิดแล้วนะครับ ก็พบว่า สิบห้า คอนเสิร์ตก็มีผู้เสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยนะครับ วงเงินก็หลักล้านนะครับก็คงจะตรวจสอบแล้วก็ แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในการนี้ก็ มีการกระทำมาตั้งแต่ประมาณช่วงสามปีแล้วนะครับสามปีต่อเนื่องนะครับซึ่งผู้ต้องหานี่ก็รับว่าเคยถูกจับมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ยังทำอยู่ นะฮะ ครับว่านอกจากผู้เสียหายชาวไทยก็อาจจะมีผู้เสียหายหลายท่านมีชาวต่างประเทศด้วยแต่บางท่านก็อาจจะเดินทางกลับไปแล้วไม่ได้แจ้งความไว้ก็ ขอประกาศว่าขณะนี้ก็ได้จับกุมผู้ต้องหาไว้ได้แล้วหากใครเป็นผู้เสียหายที่ยังไม่ได้นั่นก็ ก็มาแจ้งความดำเนินคดีที่สน.บุคโลเพิ่มเติมได้นะครับครับรู้สึกจะมีผู้เสียหายชาวจีนมา มาร้องเรียนไว้พอดี
แล้วปกติมีงานประจำทำไหมครับ
เป็น อีเวนต์นะคะ
อีเวนต์ของที่ไหนเอ่ย
เป็นฟรีแลนซ์ตามแบบ ที่ตามห้างค่ะที่แบบแจกน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือจะรับเป็น งานงาน
เคยถูกจับเมื่อไหร่คะก่อนหน้านี้
สองปีกว่าค่ะสองปีที่แล้ว
ที่ไหนจับคะ
สอนอลาดพร้าวค่ะ
ตอนนั้นถูกจับในเรื่องฉ้อโกงเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืมไม่แน่ใจข้อหา
น้องถูกจับเรื่องอะไรคะตอนนั้น
ก็กรณีเดียวกัน
แล้วปกติเสพยาไหมครับ
มีบ้าง
ยาอะไร
เป็นไอซ์ค่ะ
แล้วสิ่งที่ตำรวจยึดได้นั้นใช่ไอซ์ไหมครับ เราโดนจับข้อหาฉ้อโกงนี่ยอมรับไหมว่าฉ้อโกง อยากจะพูดอะไรผู้เสียหายบ้าง
ก็ขอโทษที่ ผู้เสียหายทุกคน
วิธีการกล้ากี่ราย
บัตรมาสองพันห้าสิบใบละสองพันห้า
สิบราย เลดี้กา เลดี้กาก้า
คนเคยได้เงินคืน ใช่ มีคนเคยได้เงินคืน ก็คือเขาจะตามตามเอง ตามเอง คือไม่พึ่งตำรวจละ ตามเอง ตามไปดักเจอ ตอนนั้นเขายังเรียนเอ่อ
อาแบก
อาแบกคือตามไปเสร็จปุ๊บเหมือนไปดักแล้วก็อ้างเรื่องว่าเนี่ยมีตำรวจตามด้วย เขาก็เลยกลัวร้องไห้ขอโทษแล้วก็ยอมเหมือนคืนเงินให้ พอคืนให้เสร็จปุ๊บวันนั้นณวันนั้นเลยเขาก็ทำใหม่
ก็ทำใหม่
คือคนนั้นเขาก็ใส่ว่าเออไม่เอาความ
อ่าเมื่อวาน
วันนี้สิ
เอออะไรประมาณนี้คือเขา เขาเขาจะทำทุกทุกคอนเสิร์ตอะค่ะ เขาก็อาศัยช่องว่างของคนที่อยากมาดูคอนเสิร์ตแล้วไม่ได้ เขาก็จะโทรไปเพราะเราจะมีทวิตเตอร์ที่จะโพสต์ว่าเอาเราอยากได้บัตรนะติดต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วเสียงเขาก็จะแบบว่าเด็กๆน่ารักพี่คะหนูแบบเอออยากขายนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ offer เป็นแบบที่นั่งดี
ไปรษณีย์
พี่อ้ำสั่งให้ดูแลผู้การเป็นอย่างดีก็เลยโดนนะ ก็ตอน แต่ลูก เชียร์ช่อโกงประชาชน ช่อโกงประชาชน ครับ